แบบเนี้ยที่เขา
ปาเก้ก็ว่าแหน่
บ่แม่นปาเกะกระเบื้องมันเป็นกระเบื้องปาเกต์มันเป็นไม้แม่ปูทั้งรถนี่ทำความสะอาดง่าย
ปูพื้นหรือปูข้าง
พื้น
อ๋อ
พื้นมันน่ะนะแบบเขาปูทั้งรถตู้เป็นหยัง
เหมือนเหมือนอยู่บ้านบนบ้านคุณแม่ไหม
เออปาเก้ล่ะอิหยังเกาะเขาเอิ้น
เออจะคล้ายๆแต่ว่ามันสิเป็นไม้แบบว่าเอาแนบใส่กันเลย
คือเป็นอืมบ่แม่นเป็นไม้เดะเป็นคือจั่ง
กระเบื้อง
เอ่อคล้ายๆกระเบื้องแต่ว่าบ่แม่นกระเบื้องมันสิเป็นยางก็มีมันเป็นตามรุ่น
อืม แม่น
ลางรุ่นมันเป็นยางก็มี
อันละสามร้อยมันได้จักแผ่นนี่ล่ะเราก็มาปูมันงามอะนะแม่ก็ทำความสะอาดง่ายฝุ่นก็บ่ติดเดะแม่อีหลี
อืมคันสิปูล่างก็สิปูพื้นพื้น <coughs> โอ้เหลืออีกอยู่สิบมื้อหนึ่ง
จัก
คุณแม่มาสี่พันบ่
เปลี่ยนล้อ <coughs> เปลี่ยนล้อก็เทิงสี่ล้อก็สิหมื่นกว่าบาท
อืม
บัดนี้สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังอีกอำนาจว่าเราบอกว่าให้สั่งบ่รู้ว่าอยู่ร้านมันน่ะมีหรือบ่มีบอกว่าสั่งเขาไว้แล้วละฮอดมื้อเราไปเปลี่ยนเอาเราไปให้เขาใส่เลยหม้องที่เคยหม้องเปลี่ยนกระจกกันน่ะอยู่ขอนแก่นนั่นน่ะร้านอิหยัง
นี่เป็นตัวน้ำติ
<coughs> บ่บ่แม่นร้านนั้นดอกร้านอยู่อั่นร้านเราเคยไปเปลี่ยนบอกมันมันก็เซยเซยอยู่
ฮอดยามแล้วก็เงียบกริบนี่ออกเลยบัดนี้ก็ถูแต่เรือนโอ้ถูแต่รถแล้วก็ไป
ไปลำดับ ไปลำดับอีกแล้วเหรอ
ล้างแต่รถบัดนี้ทางหลังนั่นสิไปบิดไปบุบหม้องมันบุ้มนั่นสิเฮ็ดจั่งใด
เคาะพ่น
สิไปเคาะยามใด <coughs> มันคือเป็นมั่วมั่ว <coughs> เอาลูกตัวขึ้นไปหยังสูงแท้
นะ
ไปขึ้นอะไรนั่นน่ะ
อะไรไปอะไรไปอะไรไปอีกแล้วครับอะไรไปอีกแล้ว
ฮะ
นะ
เฮ็ดหยัง
คุณแม่สุภาพว่าหนูมันเขาของนี่ก็เลยขึ้นมาเบิ่งหูมันนะครับ
เออปิดให้แน่ปิดให้แน่หนูนั่นน่ะ
นี่ก็เลย
บ่แม่นสิออกปล่องนี่ที่เห็นบ่นี่ปล่องทางหน้าเจ้าน่ะสิบ่ได้เอาอันนั้นมาปิดติแผ่นนั่นหยังนั่นน่ะ
หืม
สิบ่ได้เอาแผ่นมาปิดอีกตินี่
แผ่นยัง
ปองสวนี่ปองสวนี่
นี่บอก
เออ
โอ้ย
ปิดไว้เลยอ่ะเห็นไหมนี่ที่เขาปิดไว้ตรงกลางเนี่ย
เอาแผ่นนี้ไหมล่ะมีแผ่นไหมล่ะ มีแผ่นมาปิดไหมล่ะ
จักแล้วสิเอาหยังมาปิด
ปิดต้องปิดด้วยดิใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วมาก็ได้แล้วสามสองหลอดแล้ว
เปิดแต่พัดลมไหลกับแพ้แอร์แพ้พัดลมเด้พี่น้อง <coughs>
เมื่อนี้คุณแม่ว่าไหนบดีเปลี่ยนออกเปลี่ยนออกนะครับ
ฮะ
อะไรบดีซ่อมแซมเปลี่ยนออกขึ้นมาครับ
เอ้าเขาเราก็ทำมีเราก็มีสิทธิ์ทำได้หมดแหม
นู่นประตูห้องน้ำห้องน้ำยังกำลังเปลี่ยนนะ
เออ ใส่ล่ะผู้เปลี่ยนอยู่ใส่บุ
ทีมงานอินเทอร์เน็ตกาของเปลี่ยนนะครับมันจะข้ามมันจะว่าง
อินจิเนียร์กาด <laughs> อินจิเนียร์ อินจิเนียร์ <coughs> โอ้ย คำหลาคำลวงบ่ทันได้เห็นมาอยู่สิออกยามใดสามทุ่มพุ่นติ
งานเขาทำอยู่ มันเสียงานเขาทำอยู่
เขาเจ้าก็สิให้เล่นดึกๆล่ะมั้ง <coughs> นักร้องเขาเจ้าหลายเขาเจ้าก็สิโชว์นักร้องเขาเจ้าอยู่ซุมทีมเงาก็สิไป โชว์ดึกๆสุดท้ายพู้นล่ะติหรือจั่งใด <coughs> เปลี่ยนหลอดไฟว่าติ
เปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนหลอดไฟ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  <coughs> มื้อแลงสิบ่เฮ็ดข้าวแลงดอกพี่น้องสิไปกินตำซั่วอยู่พู้นล่ะ สิไปกินตำซั่วอยู่อั่น มื้อแลง <laughs> โต้รุ่ง <laughs>
ตัวลงกูสูงเหรอ
เออ กินบ่ซี้นดาด
ผู้ใดเลยครับคุณแม่
ฮะ
ผู้ใดเลยครับ
ไส
นี่แหละหน้าตาคุ้นๆ
โอเค
โอ้โอ้จักเพิ่นหลงป่ามาแต่ทางใดบุ <laughs>
นะ มองกล้องได้เลย
<laughs> บอครับ
จักหลงป่า หลงป่าหลงดงมาแต่ทางใดบุไปมาแบบบ่บ่บอกบ่กล่าวบ่หยัง
อืมบ่บอก
เงิดหลายพะนะ
รอบนี้บ่บอก
เออเปิดพัดลมไหมเปิดพัดลมดิ
อยู่ รอบนี้มาแบบเงียบ
มาแบบแบบเงียบๆใช่ไหม
เปิดเปิดช่องเดียวเป็นไหมเปิดให้ลุงหน่อย
<coughs> ฮะ
เปิดเพจช่อง เฟซบุ๊กนั่นเปิดเป็นไหม
ๆหายของเต้น
ของของลุงผมยังไม่ได้เปิดเปิดไม่เป็น
อืม
ทำเป็นไหม
บ่เป็น
เปิดไม่เป็นเลยพะนะ
เอาแล้ว
ของเต้นก็มีแต่เลียวธรรมดา
คลิปเลี้ยวติ
ใช่
คลิปเลี้ยวคลิปสั้น ข้อยสิไปหัดเฮ็ดคลิปสั้นอยู่ข้อยเฮ็ดบ่ทันได้เป็นอยู่ คลิปสั้นก็ถ่ายปุ๊บสิบห้าวิแป๊บคราวเดียวจวดจ๊าดฟาดบึ้ม
ก็เอาเพจเก้าห้องแบบนี้
เออ อันนี้ลุงตู่เลาเฮ็ดค้างไว้เด้พี่น้อง ลุงตู่เฮ็ดค้างไว้ตั้งแต่ ไปนอกบ่ทันได้พอเดือนโอ้บ่ทันได้พอสองเดือน
นึกจะปีกายเลย นึกว่าปีกายครับ
ปานว่าไปไกลโอ้ปานว่าไปโดน <coughs> ปานว่าเพิ่นไปโดน
ลืมเปิดพัดลมใส่
ฮะ
ลืมเปิดพัดลม
ก็ใส่ไปก็ได้ ใส่ไปใส่มาข้อยก็แพ้ญ้อนพัดลมนั่นล่ะ
ถ้าไม่ทำก็จะไม่ได้ทำอะไรแต่เดี๋ยวก็ออกงานก็ไม่มีเวลาแล้วกัน
เออก็นั่งก็หั้งว่าอยู่ดอกก็ว่าอั่งหั้นล่ะ เปิดดูสิติดไหมเสร็จแล้วอ่ะ
เพิ่งจะสองหลอดเองคุณแม่ เย้
อ๋อติดแล้วใช่ไหม
เพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นสีหมดเลย
แจ้งกันตาแล้ว
<coughs> เหลือทางนี้อีกสองหลอดใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
อัดเฮียนคือสีงาม
เอา โพดโพบักโมบักแตง
แดงนะ บ้านสีขาว
อันนี้อันนี้ต้นจริงหรือต้นปลอมเหรอคุณแม่ ของจริงหรือของปลอม
ต้น ต้นกินหรือต้นปลอม
ปลอม
อ๋อปั่นของแท้
เปล่า
ต้นไม้ฟอกอากาศ
อืม เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ พอประดับประดาไปอันนั้นบ่ทันได้เฮ็ดเด้เติ้น
อ่ะ
โอ้ยสิบ่ได้เก็บของพอดีกับเติ้นมา
ได้
เติ้นล่ะสิเป็นผู้เฮ็ดให้แม่
เอาแล้วแล้ว
เตรียมชุด
แม่ซื้อปลาแล้วก็
วันที่สามสิบออกออกพรรษา
<coughs> ฮะ
วันที่สามสิบเป็นงานออกพรรษาหรือยัง
ยัง
ยัง
ยังไม่ออกหรอกเพราะว่า
ตุลาประมาณวันที่เท่าไหร่นี่ล่ะ
แล้วมันจะได้คิดการ์ดไหมเหรอ
ฮะบ่
ไม่คิดไม่การ์ดเลยเหรอ
ไม่คิดเลยนะ
เอาก็กรีดกากก็กรีดบ่ได้จำเป็นแต่ว่าออกนี่ล่ะ
อืม
ก็กรีดได้กากได้นี่ล่ะเนาะเออสิเป็นอิหยัง เนาะ
ไปเจอพวกมันแม่คือก่อนละแม่มันแพงสู้แม่ครัว
เออ แม่ครัวแรง
แม่ครัวบ้านแพงไม่ได้ครัวแม่ครัว แม่ครัวมีแต่รุ่น หกสิบขึ้น เห็นเร็วเด้เต็มจริง
เพราะว่าแม่ซื้อตัวนั้นมาไปไปเปิดประตูแล้วเอาออกมา
อันไหน ตัวไหน
เราจะได้เก็บเก็บล็อกนี้ไปไว้ล็อกนั่น แล้วก็เอาใส่ล็อกนั่นเพราะว่าแม่แม่ว่าสิซื้ออันซื้อตู้มาแต่ว่ามันว่าทันมีตู้ไหม มันต้องเอาใส่ตู้โซ่แต่ว่าอันนี้เราต้องใส่อันนี้ไว้ก่อนใช่
นี่เหรอ
สูดมาสูดทางขวา <coughs> นั่นแหละเอาเอาเก็บเอามาตั้งตรงนี้ก่อนลูก ให้ให้น้องทำเลยเพราะว่าน้องจะเป็นคนทำสิ่งนี้ได้ รักสวยรักงาม <laughs> ซื้อมาแล้วอ่ะไม่คิดพอเลย จะสั่ง
เดี๋ยวไปดูกัน
นี่แหละ สวยที่สุดในโลก
อะไร
<coughs> ปลาเงินปลาทองไง
ปลาทอง
ปลาทอง ตัวละหลายพันบาทนะนั่นน่ะ
เออ
เอฟซีมาฝากว่ะ
ฮะ
เอฟซีมาฝากว่ะ
เอฟซีเจ้าของนี่แหละ
โอ้สวยสวยคุณแม่จะไปโชว์ตรงไหนเนี่ย
ซื้อเอา ก็นั่นแหละก็จะชูล็อกนั้นแหละชูชูล็อกนั้นก่อนแต่ว่า
เอาแบบ กระจกที่มืด
ให้ให้ไปไปหาโต๊ะโต๊ะไปหาตู้มาก่อน หรือจะสั่ง
ตู้โชว์แมนตู้โชว์
ตู้โชว์ตู้โชว์แล้วต้องไปหาซื้อ
เนี่ยต้องตั้งโชว์แบบ
ไปดูที่
อันนี้เป็นของ
ดูโฮมไม่มี ไม่มีเลย
ของของโชคของลาภด้วยเหรอ
โกบอน
กว่าบ้านเฮาเด็
โกบอนเฮา
อยู่หม่องไหน
สาขา สารคามกับสาแต่ว่าสาขานี่อยู่หนานถ้าขอนแก่นแม่งสิอยู่เส้นนั่นเด้ อยู่เส้นนั้นสนามบิน
บ่ เออถ้าเธออยู่เนี่ยไปด้วยกันเลยอ่ะ
อืม
เขาขายกี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้ น่าจะสิบสิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าเหรอ
พรุ่งนี้ก็ได้
เราต้องไปดูเนาะพาแม่ไปดูเนาะ
ได้
ถ้ามีเราก็สั่งมาเลย
นะเอา
เอาอยากได้อยากได้ตัวตัวเล็กๆอ่ะไม่ไม่เอาตัวใหญ่นะเอาตัวแค่เอาตัวใส่พอพอใส่ตัวปลานี่ไหม
ได้
เขาสิตั้งใจบันเหนียว
เดี๋ยวอันนี้โชว์ให้ดูก่อนให้ เอฟ ซีดูก่อนว่าคุณแม่ซื้อด้วยมงคลอะไรนะ
นั่นพี่น้อง อะไรจ๊ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า
อีกตัวหนึ่ง
อ่า เครื่องมงคลเนาะ
มีอีกตัวหนึ่ง
เหลือแต่ อ่า ไอ้นั่นน่ะ
มังกร
เหลือแต่อะไรนะ ต้นเงิน ต้นเงินต้น โอ้ ต้น ต้นโพต้นไทร
ไล่
โพเงินโพทอง
เอามาทำไมต้องเอาอยู่วัด
แต่ว่าต้นแม่โพส่วนมากมันจะอยู่ในนั้นเด็กอยู่วัดนะ
ต้นไทรบ่ บ่
อืมใช่ไง
<coughs>
แม่ต้นโพอยู่ในวัด
คันซั้นเราก็เอาอันนั้นดีกว่า เราเอาเรือกัน เรือใบน่ะ
เรือเรือเรือใบน่ะเรือ
เออเอาเรือใบ
แม่
เออนั่นแหละ
ดีกว่า
เรือใบหมายถึงการทำมาหากิน
นั่นแหละใช่ใช่ใช่
ใช่ ๆ ๆ
เออ
ต้นโพคือเป็นอยู่วัด
ก็บ่รู้ล่ะเห็นแล้วมันก็อยากต้องตานะ มันก็อยากได้จั่งซี้
โอ้มังกรทองกับม้าทองครับ
อืม คาบแก้วพู้นแหล้ว
เท่าไหร่คุณแม่
อันนี้หลายพันบาทนะตัวหนึ่งอะ
ม้าทอง
<coughs> เออ หลายพันบาทเลย
โอ้ มังกรกับม้าทอง
อืม
ราศีตุล
คนคนจีนเพิ่นสิมักเอาไปไว้อยู่บ้านไปโชว์
อืมมังกรอ่ะเอาหมุนนะ
ปี
อยู่บ้าน
แม่จับพิกัดแล้วจับพิกัดถ่ายรูปมา
ปีมะเมียไหม
เดี๋ยวสิหมุนเอง
อืมอืม เอาหมุนไป
ใช่มันก็จะคล้อง
หมุนไป หมุนไปพี่น้อง อันนี้ตัวเงินตัวทอง ปลาเงินปลาทอง
ตัวทองตัวเงินตัวทองนั่น
<laughs> ปลาเงินปลาทองพี่น้องคะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าม้ากับ กับมังกรบ่
นะแม่
ม้ากับมังกรค่ะพี่น้องคะ
หมามังกรบู
โอ้ย สวยเลิศ เลิศจริงๆ แต่
เดี๋ยวขาดตู้
แต่ว่าอย่างเดียว เดี๋ยวมื้ออื่นคุณ คุณแม่จะไปดูตู้ก่อนค่ะ เดี๋ยวให้น้องพาไป ถ้าวันนั้นน่ะ เราไปดูแล้ว ไปดูหลายที่แต่มันไม่มีอ่ะ
กับมันกับ
มันมีแต่ที่ว่ามันอยู่กับ อืม กับชุด อ่า ชุดตู้เครื่องนอนเขานั่นแหม
เอามันมีอยู่
เออ เราต้องเอาอันไหนที่มันวางได้น่ะ เอา เรา เราเก็บออกมาก่อนก็ได้ลูก เราทำความสะอาด เป็น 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 เป็นรูปเนี่ย เอาออกมา มา มาห้อยพี่ก็ได้ ห้อยข้างๆทางพี่ก็ได้นี่ เดี๋ยวจังเอามา เอามาวางพี่ เออ <coughs> ออกมาให้มันเป็นล็อกนั้นพอดีเลย สวยบ่ค่ะพี่น้อง เลิศบ่ <coughs> เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปหาตู้โซ่มาใส่ ตู้โซ่อันหนึ่งหรือสองอันเติ้น
อัน
อันละอันบ่
อันล็อกนี่ก็สีนี่แหละ
ฮะ มันจะ
อันละ
มันมันจะติดไฟไหม ติดอันหม้อไฟไหม
นั่นหมายรู้ว่ามัน
มันต้องเอาไว้สูงเนี่ย มันต้องเอาตู้โชว์สูงเนี่ยท่วม
เนี่ยแบบสมัยใหม่ที่มันเป็นช่องว่างที่ที่มันเป็นว่างๆนะครับ
ท่วมหัวเราอ่ะ อืม ท่วมหัวเราเนี่ย
อืมมันยังสีงาม
เราจะวางตรงไหนดี มัน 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 เอ่อ เพิ่นต้องปีน ปีนมาทางหน้านี่เนาะ
แม่น
ปีนมาทางหน้า เราต้องดูที่วางก่อน ก่อนที่เราจะไปซื้อน่ะ เราต้องดูที่วางว่า เออ
ประมาณเมตรเท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่
เออ นั่นแหละ
เท่านี้คือหลายแสนนะ คือหลาย มีสอง
อืม
เจ้าของมงคลหลายอย่าง
อันนี้หนุ่มโจรบ่ทันมาเอา พู้นเด้อันหนึ่งแม่ก็สิเอาไว้อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งเลาอั่น <coughs> ฮะ
เออนั่นล่ะ บ่พื้นที่ไว้ว่า
พื้นที่ไว้เดี๋ยวเราจั่งจัดก็ได้ดอก มันหลายโพดหรือจะเอาไว้ข้างบนอะข้างบนก็สิก็สิตันนั่นในหลวงอีกแหละ
บ่ได้พื้นนี้บ่ได้ แต่คือมุมนี้มันเหมือนติดตัวนี้ มันติดปลั๊ก
นั่นแหล้วนั่นแหล้ว
แต่ก็บ่ได้มันบ่พื้นมันบ่งาม
มันบ่เหมาะหม้องหม้อง
แม่นมันบ่เหมาะ
หม้องเราสิตั้งอะ
อันนี้เป็นโชคลาภต้องโชว์นะต้อง
แล้วก็แถว
ทิศทาง
โชว์เราต้องโชว์ไปทางหน้า
ต้องมุม
แม่นคือเหลียวมาเห็นเลย
เหลียวมาเห็นเลยอะ หรือจะเอาใส่ตรงกลางตรงกลางก็จะเคืองไหมตรงกลางเสาเนี่ยเออ
ตรงเนี้ย
<coughs> คันมันเป็นคู่มันก็สิงามเดะเนาะ
มันเป็นคือ
คู่เราเราเอายาวยาวน้อยน้อย เป็นคู่
ก็ซ้ำน่ะ
<coughs> พอหลวมอันเนี้ยทางกว้างมันน่ะพอหลวมอันเนี้ย เราจะสั่งทำ
โอ้มันสาก
ซ่า โอ๊ยใจแม่ก็อยากไปซื้อเอาแล้วมื้อนั้นไปฮอดแล้วก็บ่ได้เนาะ <coughs>